มาที่กิจกรรมนี้กันบ้างดีกว่า ผมเชื่อว่าสาวๆ
ค่ะ
หลายๆ คนตอนคุณเป็นเด็กๆนะฮะคุณจะต้องมีของเล่นชิ้นนี้เป็นของเล่นติดตัวติดบ้านมีไหมฮะ
นั่นคือ
ตุ๊กตากระดาษพี่แหวนเคยเล่นไหม
มีสิคะ
โอ้ยจะเหลือเหรอพับเต็มบ้านไปหมดใส่ถุงใส่ขวด
ใช่ไหม
เปลี่ยนชุดกันแบบเพลินเลย
อุ๊ยเต็ม ใช
นะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายๆ
่
คนนะครับและที่สำคัญเลยก็คือทางช่อง3นะครับมีความทรงจำนี้มาฝากแฟนๆละคร1ในร้อยนะครับเพราะว่าตุ๊กตากระดาษที่เรากำลังจะพูดถึงนี้เป็น Limited Edition นะครับเป็นตัวละครจาก1ในร้อยครับ ทำยังไงจะได้กันเนี่ยมาดูข่าวนี้กันนะฮะหลังจากออกอากาศไปไม่กี่ตอนกระแสตอบรับของละคร1ในร้อยก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะฮะหลายคนชื่นชมมากๆก็คือ costume ของละครเรื่องนี้นะครับนอกจากจะเข้ากับยุคสมัยแล้วนะฮะยังสวยงามทุกชุดเลยงานนี้ช่อง3ก็เลยจัดให้นะครับทำเป็นตุ๊กตากระดาษ1ในร้อย Limited Edition จำนวน100ชุดเพื่อเตรียมแจกให้กับเด็กดีที่ดูสดเขาใช้คำนี้นะเด็กดีที่ดูสดหรือว่าผู้ปกครองก็ได้ถ้าเกิดน้องๆหนูๆนอนหลับเร็ว
ค่ะ
อยากให้ลูกๆได้นะครับก็มาร่วมกิจกรรมนี้กันทำยังไงดีครับพี่จอย
ค่ะ กติกาง่ายมากๆนั่นก็คือดูละคร1ในร้อยแบบสดๆแล้วก็ถ่ายรูปชุดของตัวละครที่คุณชื่นชอบผ่านทางหน้าจอทีวีเท่านั้นนะคะนำรูปมาคอมเมนต์ใต้โพสต์กิจกรรมนี้พร้อมบอกเหตุผลว่าทำไมถึงชอบชุดนี้ซึ่งเหตุผลโดนใจกรรมการมากที่สุด100คนก็จะรับไปเลยค่ะตุ๊กตากระดาษจากละคร1ในร้อยแล้วก็จะมีเพียง1คนจาก100คนเท่านั้นนะคะที่จะได้รับเซตตุ๊กตากระดาษพร้อมลายเซ็นจากนักแสดงอุ้ยอยากได้
เนอะ
<laughs> ใครสนใจสามารถร่วมสนุกกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่10ตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะใครอยากได้คืนนี้ต้องห้ามพลาดเปิดดูละคร1ในร้อยกันได้เลยนะคะดูสดๆถ่ายรูปชุดที่คุณชื่นชอบจะเป็นชุดของน้อง
น่ารักอ่ะ ครับ
Yaya ก็ได้ชุดของใครก็ได้ในเรื่องนะคะได้หมดเลยนะคะทางช่อง3ของเรานี่เองรับรองเลยว่าคุณจะฟินทั้งละครและไม่แน่คุณอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีได้รับตุ๊กตากระดาษไปด้วยก็ได้นะคะ
ครับ